สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 56 นะครับ โจทย์บอกว่าสมการจุดประสงค์คือ p เท่ากับ a วงเล็บ x บวก y บวก 7y มีอสมการข้อจำกัดดังนี้ 3x บวก 4y น้อยกว่าเท่ากับ 48 x บวก 2y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 22 3x บวก 2y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 42 และ x มากกว่าเท่ากับ 0 y มากกว่าเท่ากับ 0 จงหาค่า a ที่เป็นจำนวนเต็มบวกที่ทำให้ค่าสูงสุดของ p เท่ากับ 323 เท่ากับเท่าใด ข้อนี้เขาให้หาค่า a นะครับ แล้ว a เนี่ยอยู่ในสมการจุดประสงค์ แปลว่าข้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากและ เพราะสมการจุดประสงค์ติดตัวแปรนะครับ แต่ยังไงก็ตามข้อนี้เราคงจะต้องไปวาดเรื่องของกำหนดการเชิงเส้นก็คือต้องวาดเส้นตรง 3 เส้นนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพียงมาวาดรูปก่อนละกันนะครับ โอเค ทีนี้ เส้นนี้เป็นเส้นแกน x นะครับ เส้นแรกของพี่แบงค์คือ 3x อันนี้คือ L1 3x บวก 4y น้อยกว่าหรือเท่ากับ48 เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าเท่ากับก่อนละกัน แล้ววาดรูปเอา แปลว่าถ้าหาก x เป็น 0 เราจะได้ y มาเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้า x เป็น 0 y มีค่าเท่ากับ 12 ทีนี้ถ้า y เป็น 0 y เป็น 0 x ได้เท่าไหร่ครับ ย้าย 3 ไปหารเหลือ 16 นะครับ ย้าย 3 ไปหาร 3 หาร 48 ได้ 16 แปลว่าตอนนี้โหมันเป็นจุดที่ค่อนข้างกว้าง พี่แบงค์ขอสเกลเล็กๆหน่อยละกัน โอเค ทีละ 4 แล้วกันนะครับ 4 8 12 นะครับ ฝั่งนี้เป็น ตัวนี้ 12 แล้ว ตัวนี้ 4 8 12 16 ได้ตรงนี้มานะครับ โอเค เดี๋ยวมันได้เส้นอย่างนี้มานะครับ โดยประมาณ โอเค ทีนี้ถัดมาเส้นที่ 2 เป็น L2 คือ x บวก 2y เท่ากับ 22 แปลว่าถ้า x เป็น 0 y ได้ 11 ป่ะครับ ถ้า x เป็น 0 y ได้ 11 แต่ถ้า y ใช่ไหมถ้ามีคีย์ x เป็น 0 y ได้ 11 แต่ถ้า y เป็น 0 x จะกลายเป็น 22 ทันทีเลยป่ะครับ ถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เมื่อกี้ถ้าตรงกลางนี้คือ 10 ตรงนี้คือ 11 ป่ะครับ ต้องได้จุดแถวๆนี้ออกมา แล้วตรงนี้ x y 0 x 22 ตรงนี้ 20 ตรงนี้ 24 แปลว่าตรงนี้คือ 22 แปลว่าต้องได้เส้นตรง โอเค เดี๋ยวขอลองลากดู โดยประมาณ คือเส้นนี้ นะครับหลังจากนั้นเส้นที่3คือ 3x บวก 2y เท่ากับ 42 แปลว่าถ้าหาก x เป็น 0 y ได้เท่าไหร่ครับย้าย2ไปหาร2ตัดกับ42เหลือ21ถูกไหมครับแล้ว หลังจากนั้นคือถ้าหาก y เป็น 0 x ได้เท่าไหร่ครับ ย้าย3ไปหาร42 x ได้14เพราะฉะนั้นตอนนี้แบงค์บอกว่าก็จะได้คู่อันดับมาตรงนี้12 16 20 24ตรงนี้20ไปแล้ว21ก็คงเถิบขึ้นมานิดเดียว นะครับกับตรงนี้ x เป็น14 14ก็คงจะอยู่ตรงกลางระหว่าง2ตัวนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าตัดเส้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวขอโทษที อีกทีนึง มันคงจะได้ ประมาณนี้ ออกมานะครับทีนี้แบงค์บอกว่า เขาจะต้องมาแลเงา ตอนนี้ x มากกว่าเท่ากับ0 y มากกว่าเท่ากับ0แปลว่าอยู่ในควอดแรนต์ที่1อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะมาแลเงาเราบอกว่าวิธีการแลเงาของเราคือเราไม่ได้ใช้การแทนค่านะครับจริงๆแทนค่าก็ได้แต่พี่แบงค์อยากสอนโดยใช้ การมองว่าถ้า x เป็นบวกแล้วให้อ่านจากเงื่อนไขมาเลย เราบอกว่ามันเป็น 3x แล้วอ่านได้ว่าเครื่องหมายมันน้อยกว่าแปลว่าต้องแลเงาข้างซ้ายมือของเส้นนั้นๆนะครับ ตอนนี้อ่านจากตัวนี้มันคือ x น้อยกว่าอีกแล้วเช่นกันในเส้นสีเขียวแปลว่าต้องเอาด้านซ้ายมือของเส้นสีเขียว และสุดท้ายคือเส้นสีม่วงก็อ่านได้ว่า 3x น้อยกว่า นะครับ ก็เอาด้านซ้ายมือนะครับแต่ต้องจัดให้ x เป็นบวกก่อนเท่านั้นนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามเอาทั้ง3เส้นมา รวมกันเนี่ยเราบอกว่าเราจะกลายเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างในตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ พี่แบงค์บอกว่าเราจะได้เป็นพื้นที่ตรงนี้ออกมา จะไม่กินเข้าไปที่ข้างในตรงสามเหลี่ยมเล็กนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้พี่แบงค์มีจุดสำคัญจุดไหนบ้างจุดหักมุมคือจุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ ส่วนตัวนี้เป็น0 0อยู่แล้วแบงค์บอกว่าตัวนี้คือ A B C D แล้วก็ E จุดไหนที่เรารู้ค่าแล้วบ้างอ่ะมาลองดูกัน จุด A คือคู่อันดับ 0 0 ถูกไหมครับ จุด B คือคู่อันดับ 14 0 จุด C เป็นจุดที่ลอยอยู่ตรงกลางยังไม่รู้ และจุด D ก็ลอยอยู่ตรงกลางยังไม่รู้ ส่วนจุด E เมื่อกี้คือเส้นสีเขียวคือ 11 0 0 11 จุด E นะครับคือ 0 11 เพราะฉะนั้น ตอนนี้มีอยู่ 2 จุดที่ยังไม่รู้ค่าก็คือจุด C กับจุด D จุด C เกิดจากสมการเส้นอะไรกับเส้นอะไรตัดกัน เกิดจากเส้นสีม่วงกับเส้นสีน้ำตาลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นสีม่วงคือ โอเค เดี๋ยวพี่แบงค์ลบอันนี้ทิ้งก่อนนิดนึง เส้นสีม่วงคือ 3x บวก 2y เท่ากับ 42 ส่วนเส้นสีน้ำตาลคือ 3x บวก 4y เท่ากับ 48 เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์ก็มาแก้ระบบสมการกันได้ง่ายๆเลย เพราะว่าตัว x มันเท่ากันอยู่แล้ว จับสมการที่ 2 ตั้งลบด้วยสมการที่ 1 ดังนั้น 3x ลบ 3x ไป 4y ลบด้วย 2y เหลือ 2y 48 ลบ 42 เหลือ 6 y เดียวย้าย 2 ไปหารจึงได้ 3 พอเราทราบว่า y เป็น 3 เอา y กลับไปแทนสมการที่ 1 ก็ได้หรือ 2 ก็ได้ เรากลายเป็น 3x บวก 2 คูณ 3 เท่ากับ 42 3x บวก 6 เท่ากับ 42 แปลว่า 3x ย้าย 6 ไปลบนะครับ ก็เลยเหลือ 36 x เดียวเลยได้เท่ากับ 12 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุด C ของพี่แบงค์เลยได้คู่อันดับมาเป็นคู่อันดับ 12 3 โอเค ถัดมาถ้าอยากจะหาจุด D dog จุด D dog เป็นจุดตัดระหว่างเส้นสีน้ำตาลกับเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวคือ x บวก 2y เท่ากับ 22 แต่เส้นสีน้ำตาลคือเมื่อกี้เพิ่งบอกมาคือ 3x บวก 4y เท่ากับ 48 ดังนั้นในที่นี้ตัวนี้คือสมการที่ 4 เส้นสีเขียวเป็นสมการที่ 3 แล้วกันนะ มาแก้ระบบสมการกันทำไงดี พี่แบงค์ต้องกำจัด x หรือกำจัด y ก็ได้ แต่ในที่นี้พี่แบงค์เลือกกำจัด y แล้วกัน เพราะว่าทำให้ x มันเท่าแค่คูณ 2 เท่านั้น เอาสมการที่ 3 คูณ 2 กลายเป็น 2x บวก 4y เท่ากับ 44 เป็นสมการที่ 5 จับสมการที่ 4 ลบด้วยสมการที่ 5 3x ลบ 2x เลยเหลือ x เดียว 4y ลบ 4y หายกันไป 48 ลบ 44 เลยเหลือ 4 ตอนนี้รู้ว่า x คือ 4 เอา x กลับลงไปแทนค่าในสมการที่ 3 แล้วกันนะครับ 4 บวก 2y เท่ากับ 22 แปลว่า 2y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x เป็น 4 4 ย้ายข้างไปลบเหลือ 18 ถูกไหมครับ y เดียวเลยได้เท่าไหร่ครับ ย้าย 2 ไปหารเลยได้ 9 เลยได้คู่อันดับ 4 9 ออกมา ตอนนี้คือได้คู่อันดับมาเป็นคู่อันดับ 4 9 นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องเอาไปแทนค่าในสมการจุดประสงค์ใช่ไหมครับ เราบอกว่าสมการจุดประสงค์ในที่นี้มันติดตัว a ด้วย คือ p เท่ากับ a คูณ x บวก y บวก 7y p เท่ากับ a คูณ x บวก y แล้วบวกด้วย 7y โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์จะมาลองแทนค่าเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นค่าสูงสุดได้บ้างนะครับ โอเค ขอลบพื้นที่ตรงนี้ก่อน โอเค ทีนี้ถ้าหากบอกว่าเอาจุด00ลงมาแทนค่า p มีค่าเท่ากับ a คูณ0บวก0บวก7คูณ0หรือก็คือ0ถ้าเอาตัวนี้ลงมาแทนค่า p เท่ากับ 14 0 ใช่ไหมครับ a คูณ14บวก0บวก7คูณ0หรือก็คือ 14a c คือคู่อันดับ12 3ก็คือ a คูณ12บวก3บวก7คูณ3ซึ่งก็คือ 15a ถูกไหมครับ ตรงนี้ได้15บวก21แล้วก็ d dog คือ p เท่ากับ a คูณ4บวก9บวก7คูณ9ซึ่งเราบอกว่าตัวนี้ก็คือ 13a บวก63แล้วก็คู่อันดับ0 11คือ p เท่ากับ a คูณ0 0นะครับ บวก11บวกกับ7คูณ11หรือก็คือตรงนี้กลายเป็น 11a บวก77แต่โจทย์บอกมาว่าค่ามากที่สุดที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ค่าสูงสุดคือ323โอเค พี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ต้องได้323แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นแน่ๆก็คือตัว a ตัดทิ้งไป เพราะว่า a มันได้แค่0ทีนี้ถัดมาถ้าเรามาลองตัวนี้ตัวที่เราวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนมีตัวไหนบ้างครับ มีตัว 14a ตัวนี้มันน้อยกว่า 15a แน่ๆป่ะครับ ถึงแม้มันจะมากกว่า 13a ตัวนี้หรือมากกว่า 11a แต่ตัวเหล่านี้ยังมีบวก 63 บวก 77 อยู่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นอย่างน้อยๆ พี่แบงค์รู้ว่า 14a เนี่ยมันน้อยกว่า 15a แน่ๆนะครับ ในที่นี้เพราะ a เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่า 14a ก็ตัดทิ้งได้อีกจุดหนึ่ง แต่ในจุดเหล่านี้นะครับ จุด C จุด D แล้วก็จุด E พี่แบงค์บอกว่ามันไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครเยอะกว่า เพราะว่าถึงแม้จะเป็น 15a แต่มันบวกเพิ่มเข้ามาแค่ 21 ตัวนี้ 13a แต่มันบวกเข้ามาตั้ง 63 มันเลยไม่สามารถสรุปได้ เราเลยจำเป็นที่จะต้องมาใช้การสมมุติแล้วตรวจสอบค่าความจริง เราบอกว่าถ้าหากว่าเมื่อกี้เราสมมุตินะครับ ในที่นี้แบงค์บอกว่าสมมุติให้ C เป็นจุด max C เป็นจุด max นะครับ C คือคู่อันดับเท่าไหร่นะ 12 3 เป็นจุดที่ทำให้เกิดค่าสูงสุด นั่นหมายความว่า 15a บวก 21 ต้องมีค่าเท่ากับ 323 โดยตรงถูกไหมครับ แปลว่า 15a ย้าย 21 ไปลบ เลยได้กลายเป็น 323 ลบ 21 ซึ่งก็กลายเป็น 302 ถูกไหมครับ เท่ากับ 15a แปลว่า a เดียวเลยมีค่าเท่ากับ 302 ส่วน 15 ซึ่งมันหารไม่ลงตัวครับ โจทย์กำหนดมาว่า a ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก แปลว่าตัวนี้เป็นไปไม่ได้แล้วครับ ตัดทิ้งไปในการสมมุติจุด C ดังนั้นถัดมาพี่แบงค์มาสมมุติตามจุดเลยนะ สมมุติจุด D D คือคู่อันดับ 4 9 ถ้าสมมุติให้มันเป็นคู่อันดับที่เป็น max โอเค แปลว่าตอนนี้ต้องเอาตัวนี้มาใช้ก็คือ 13a บวก 63 เท่ากับ 323 ย้าย 63 ไปลบนะครับ เลยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 260 ย้าย 13 ไปหาร ซึ่งก็จะเหลือเป็น 20 คราวนี้เป็นจำนวนเต็มยังอยู่ใน section ที่เป็นไปได้อยู่ แต่ในการตรวจสอบเราไม่ได้ตรวจสอบแค่ว่ามันได้เป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า เราต้องมาตรวจสอบด้วยว่า แล้วถ้าหากเป็นอย่างนี้ ค่า p ณตอนที่เป็นจุด C กับ p ณเป็นตอนเป็นจุด E ยังถูกต้อง ยังน้อยกว่าจุด D dog หรือเปล่า เราบอกว่าถ้าแทนลงไปที่จุด C คือแทนลงมาที่ตรงนี้ถูกไหมครับ 15 คูณ 20 บวก 21 ตัวนี้คือ 15 คูณ 20 คือ 300 บวก 21 เพียงขอกระเถิบ PE ทิ้งไปก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 321 ซึ่งมันยังน้อยกว่า 323 อยู่ แปลว่าอันนี้ยังถูกเงื่อนไขอยู่ ถัดมาถ้าเป็นจุด E เราบอกว่ามันคือ 11a บวก 71บวก 77 ก็คือ 11 คูณ 20 บวก 77 ตัวนี้ได้ 220 บวก 77 หรือก็คือกลายเป็น 297 ซึ่งเราก็บอกว่าตัวนี้ก็ยังถูกเงื่อนไขอยู่ว่าจะทำให้ตัว d dog เป็นค่าที่มากที่สุดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนจุด A ใหญ่กับจุด B ใหญ่เราตัดทิ้งไปแล้วนะ เราไม่ต้องตรวจสอบ แปลว่าตอนนี้ค่า A ถ้าหากใช้ค่า A เป็น 20 จะทำให้มันได้ค่าจุด d dog เป็นจุดที่สูงที่สุด มีค่ามากที่สุดและได้ 323 โอเค ทีนี้ถ้าหากเราไม่เชื่อเราลองมาเช็คอีกทีนึงว่า E มันใช่หรือเปล่า พี่แบงค์ขอมาลบฝั่งนี้ให้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าถ้าหากว่า E เป็นจุดสูงสุดบ้างล่ะ ถ้าให้ E คือคู่อันดับ 0 11 เป็นจุดสูงสุด แปลว่า 11a บวก 77 ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องมีค่าเท่ากับ 323 ถูกไหมครับ แปลว่า 11a ย้าย 77 ไปลบ 323 ลบ 77 ซึ่งปรากฏว่ามันลบกันออกมาลงท้ายด้วย 6 ตัวนี้กลายเป็น 3 2 3 ลบ 77 นะครับ เลยกลายเป็น 6 กลายเป็น 4 กลายเป็น 2 246 แล้วถ้าเอา 11 ไปหาร 246 หารด้วย 11 นะครับ มันได้ค่าเท่าไหร่ครับ มันหารไม่ลงตัวนี่ มันได้ 22 กว่า ใช่ไหมครับ ถ้าลองหารตั้งหารดูแล้วกันหารให้ชัดเจน ตัวนี้คือ 2 22 ก็ 2 22 เหลือเศษ 4 ส่วน 11 ซึ่งมันก็ไม่ใช่จำนวนเต็มอีก แปลว่าตัวนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นข้อสรุปเราบอกได้ว่าค่า a เป็นไปได้คือ 20 เท่านั้นที่จะทำให้เกิดค่าสูงสุดเป็น 323 ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ พี่แบงค์เลยตอบค่า a มีค่าเท่ากับ 20 ซึ่งอยู่ในช้อยไหนครับ อยู่ในช้อย 2 อันนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ เมื่อไรก็ตามสมการจุดประสงค์ติดตัวแปรจะต้องมีการสมมุติค่าว่าจุดไหนเป็นจุดสูงสุด โดยก่อนที่จะสมมุติอย่าลืมนะครับ จะต้องมีการทำตัดตัวบางตัว ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ลองวิเคราะห์ลองฝึกกันดู ตอบข้อ 2 นะครับ 20